ครับสวัสดีครับรายการบอร์ดเกมคิงพบประชาชนครั้งที่ สามสิบห้า นะครับวันนี้เอาอะไรดี เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรย้อนกลับย้อนกลับย้อนกลับ ไอ้นี่อะไรเนี่ย มาอยู่ตรงนี้ได้ไง โอเคไหนทำไงบ้าง อ๋อผิดด้าน นะครับแป้งแพนเค้ก ใช้นมสด ไข่ไก่สองฟอง แล้วก็แป้ง วิธีทำ นำไข่ไก่นมสดและแป้งใส่ภาชนะผสมและตีพักไว้สิบห้านาที ที่ที่ไข่ทาที่ไข่
จะพูดทำไม
หนึ่งฟอง สองฟอง จากนั้น นมสด อ้าวนมสดหมดไม่เป็นไรแค่นี้พอ ครับต่อไปก็ตีไข่กับนมเข้าด้วยกัน ครับต่อไปก็ใส่แป้งลงไปแล้วก็ตีไปพร้อมๆกัน ใส่หมดซองเลยนะครับสี่ร้อยกรัม โอเคหลังจากเราทิ้งไว้สิบห้านาทีเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเริ่มกันเปิดไฟ นี่โอเคเอาเนยลง นะครับ อ่าเพื่อไม่ให้มันติดกระทะ นะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีอร่อยใส่แม่งไปเยอะๆเลย อ่าดีมากนะครับ ต่อไปก็ หอมกลิ่นเนยสุดยอด นะครับผม เลย โอเคต่อไปก็เอา แป้งแพนเค้กที่ได้ทำแล้วลงนะครับ เริ่มแล้วนะครับ อืม ครับขาวๆนั่นแหละครับคือแพนเค้กที่กำลังจะกลายเป็นแพนเค้กต่อไป หอมกลิ่นเนยจริงๆ ครับแล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆนะครับแล้วก็คอยปรับ คอยกลับแพนเค้กไปมานะครับผม ก็ขี้เกียจถ่ายแล้วกันจะไปดูตอนเสร็จเลยนะ ครับเสร็จแล้วครับสำหรับแพนเค้กนะครับผม นี่นะครับ แม้แต่หมายังแดกครับ กินสิวะไอ้นัว
สวยแล้ว